สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิญอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววิดีโออาทิตย์นี้นะคะ เอิญจะพาทุกคนไป unboxing นะคะ ของที่เอิญซื้อมาจากที่ไทยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลย เอิญจะแบ่งของที่ซื้อออกมาเป็นหมวดหมู่นะคะทุกคนก็เดี๋ยวหมวดหมู่แรกที่เอิญจะพูดเนี่ยก็จะเป็นสกินแคร์กับเมคอัพที่เอิญได้มาจากที่ไทยนะคะ ก็ไปไปดูกัน ชิ้นแรกนะคะเอิญได้เป็นน้ำตบเอ่อ Numbuzin นะคะของโทนเนอร์ก็เอิญนะปกติใช้ขวดนี้อยู่แล้วนะคะ ถ้าใครตามเอิญมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าเอิญอะใช้ตัวนี้อยู่ในแบบสกินแคร์เหมือนแบบว่าของเอิญอยู่แล้วนะคะ ก็อันเนี้ยขวดที่ สาม ของเอิญแล้วค่ะทุกคนเอิญก็ไปซื้อที่เมืองไทยมานะคะ แต่ว่าเอิญจำไม่ได้ว่าเอิญไปซื้อที่วสันต์หรือเอิญไปซื้อที่แบบว่าออนไลน์ที่มันเป็น official store นะคะ เดี๋ยวเอิญต้องไป double check แต่เดี๋ยวถ้าสินค้าตัวไหนหรือ product ตัวไหนที่เอิญซื้อมาเนี่ยเอิญซื้อจากแอปส้มนะคะ เดี๋ยวเอิญจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วย ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างใต้ description box ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนชิ้นต่อมานะคะทุกคนนี่เลย คือทุกคนดูคือเอิญแบบเอิญชอบกันแดด canmake มากนะคะ ก็คือเวลาคืออยู่ที่เนี่ยมันจะไม่มีนึกออกไหมทุกคนเอิญก็เลยต้องไปซื้อตุนไว้นะคะ ถามว่าใช้หมดก่อนหมดอายุไหมอันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วนะคะ คือยังไงเอิญก็ใช้หมดก่อนหมดอายุนะคะ เอิญก็เลยซื้อตุนมานะคะแล้วก็ประเด็นคือเอิญซื้อมาจากแบบ totally different place ด้วยอะคือเหมือนแบบถ้าเอิญเดินเข้าไปใน EVEANDBOY สมมตินะสมมติถ้าเอิญเดินเข้าไปใน EVEANDBOY แล้วเอิญเจอเอิญก็จะซื้อมาชิ้นหนึ่งถ้าเอิญเดินเข้าวสันเอิญเจอเอิญก็จะซื้อมาอีกชิ้นหนึ่งถ้าเอิญแบบกดใน official store ออนไลน์เอิญก็จะแบบกดมาอีกหลอดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือมีตุนทั้งหมด สาม หลอดนะคะ แล้วก็มีหลอดที่เอิญใช้อยู่ด้วยอีกหนึ่งหลอดในห้องน้ำตอนนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าที่มีในสต็อกตอนนี้ก็คือมี สาม หลอดค่ะอืมค่ะทุกคนอันต่อมานะคะ ก็คือนี่เลยค่ะทุกคนเป็น cushion ของ Laneige นะคะ ก็คือเอิญต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าเอิญพยายามจะไปหาซื้อไอ้ refill สีที่เอิญใช้ก็คือเฉดแบบ ยี่สิบเอ็ด เอ็น นะคะ ซึ่งมันไม่มีเลยทุกคนคือเอิญไป EVEANDBOY ก็คือสักสาขาหนึ่งทุกคนก็จะบอกว่าเออ refill สีนี้หมดค่ะ ซึ่งแต่ว่าที่ไม่หมดคือเป็นแพ็คแบบนี้ทุกคน เอิญก็เลยต้องซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้มานะคะ ก็คือได้ตลับใหม่มาด้วย แล้วก็ได้ cushion ข้างใน แล้วก็ได้ refill นะคะ แต่คือเอิญพยายามจะซื้อตัว refill อย่างเดียวอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยตัวเดียวคือมันหมดนะคะ ไปที่ airport airport ก็หมดที่แบบตรง duty free นะคะ ก็คือหมดเหมือนกัน ก็คือเอิญไปได้ที่เอ่อตลับอย่างเงี้ย ได้ที่ Eve and Boy มานะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครจะซื้อก็แนะนำว่าให้ไป Eve and Boy แต่ถ้าจะหาซื้อ refill อย่างเดียว เบอร์ ยี่สิบเอ็ด เอ็น ตอนนี้คือของไม่มีนะคะ ทุกคน เอิญพยายามหาแล้วจริงๆ อันนี้ก็คือต้องไปซื้อเป็นแบบแพ็คอย่างนี้มานะคะ อืม ค่ะอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่เอิญไปกดออนไลน์มาก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นลิปของกาล่าไหมอ่ะ ใช่เป็นลิปของตัวนี้เป็นลิปของกาล่านะคะทุกคนก็ลิปตัวนี้นะคะ เอิญไปได้มาแล้วก็สีที่เอิญใช้นะคะ เป็น สิบสอง Girl Ribbon นะคะ ก็จะเป็นสีที่เอิญรู้สึกว่ามันแบบเข้ากับแบบผิวตัวเองนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยวิธีการเลือกลิปของเอิญอะเอิญจะใช้วิธีการแบบกดตรงแบบว่ากดนิ้วตัวเองนะคะ เพื่อที่จะดูสีสีตรงนี้นะคะ สีที่เล็บนิ้วตัวเองแล้วก็ไปเทียบกับสีลิปเพื่อที่จะได้เฉดที่มันตรงกับเอิญมากที่สุด แต่ว่าเจ้าตัวลิปกาล่าตัวนี้เนี่ยเอิญอะกดออนไลน์มาเพราะฉะนั้นเอิญไม่มีโอกาสได้เช็คสีแบบสีแบบที่เอิญปกติเช็คนะคะ อันนี้คือเสี่ยงดวงเอาเลยว่าสีมันจะเป็นยังไง แต่ว่าพอปาดออกมาค่ะทุกคนมันก็เข้ากับปากเอิญอยู่นะ อืม ก็เลยคิดว่าเฉดเนี้ยพอดีกับเอิญเลย แล้วมันก็ดูสุภาพด้วยนะคะ ไม่ได้ดูแบบว่าตะโกนขนาดนั้นอะไรเงี้ยเอิญก็เลยชอบสีนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากตามตามก็เบอร์ สิบสอง Girl Ribbon นะคะทุกคน อืมค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาที่ได้จาก Eve and Boy เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะของ ODBO นะคะ เป็นเอ่อ glowing skin highlighter นะคะ ก็คือปกติแล้วเอิญใช้ไฮไลท์เหมือนกัน แต่ว่าเอิญใช้เป็น liquid highlighter นะคะ ก็รู้สึกว่าบางทีใช้แล้วแบบถ้าช่วงไหนที่หน้าเราไม่ได้ prep ดีๆอ่ะมันจะเป็นคราบใช่ไหม เอิญก็รู้สึกแบบเอออยากลองเปลี่ยนบ้างจาก liquid นะคะ เป็นแบบใช้เป็นแบบอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย เอิญก็เลยไปซื้อของเอ่อ ODBO นะคะ จริงๆตอนแรกอ่ะเอิญหาของแบรนด์อื่น แต่ว่าพอไปที่เคาน์เตอร์อย่างเงี้ยก็คือหมดเหมือนกันนะคะ Eve and Boy เอิญก็เลยเหมือนแบบลองหา alternative ดูว่าอะไรที่มันแบบเออเราอยากลองอีกไหมนอกจากแบรนด์นั้นอะไรเงี้ยเอิญก็เลยมาจบที่ ODBO นะคะ ไว้เดี๋ยวใช้แล้วจะมาถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะที่เอิญได้มาก็คือเป็น liquid blush ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ก็คือตอนช่วงที่เอิญกลับไปเอิญเห็นรีวิวของตัวนี้พอดีนะคะ เอิญก็เลยอยากลองเนาะสีที่เอิญหยิบมาคือ ศูนย์สาม นะคะ สี work hard ก็คือสีที่อยู่บนแก้มเอิญตอนนี้ ไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้ไหม แต่ว่าเอิญใช้ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆเอิญกะไม่ถูก ก็คือมันจะแบบชมพูมากนะคะ แต่ว่าพอกะปริมาณที่มันถูกต้องเนี่ยออกมาก็คือ finish ก็คือสวยมากนะคะ ก็เวลาโดนแดดก็คือสวยมาก แต่ตอนนี้เอิญนั่งอยู่ในห้องนะคะ ก็ไว้ถ้าเกิดว่ามีรูปจะแปะรูปไปให้นะคะทุกคนว่าหลังใช้เสร็จเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเอิญชอบตัวนี้มากเพราะปกติเอิญใช้แบบ liquid blush อยู่แล้ว ไม่ก็พวก cream blush นะคะ เอิญจะไม่ค่อยได้ใช้เป็นพวกแบบตลับหรือว่าเป็น powder นะคะ อืมค่ะอีกอันนึงนะคะ ไม่ใช่สกินแคร์แต่ว่าเป็นอุปกรณ์นะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้เลย เป็น <laughs> เป็นที่ดัดขนตานะคะ คือปกติแล้วอ่ะเอิญก็ไม่ค่อยได้ดัดหรอกแต่ว่าตัวเนี้ยเอิญอยากลองมานานแล้วนะคะ ของมูจิก็เลยกลับไปรอบนี้ก็เลยไปซื้อมาลองนะคะ ทุกคน ค่ะอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือเป็นเป็นเอ่ออายไลเนอร์นะคะทุกคนก็คือต้องบอกก่อนว่าเอิญอะพยายามจะหาแบบช่วงนี้อยู่ในช่วงที่กำลังแบบ แบบว่า discover eyeliner แบบใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเอิญอะเป็นคนที่เวลาเขียน eyeliner แล้วมันจะมี stain ตรงขอบตาล่างใช่ไหม แล้วเอิญรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ก็คือยังไม่เจอแบรนด์ที่ถูกใจนั่นแหละเอาทุกคน แต่ว่าคืออันนี้เอิญก็ไปลองกดมาแบบ random เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ถ้าชอบเดี๋ยวเอิญจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นตัวนี้เอิญกดมาจากแอปส้มนะทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปลองทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนดูใต้ description box นะคะอืมหงไทยหรือเปล่าใช่ไหมใช่ คือเป็นตัวช่วยตอนอยู่เมืองไทยที่แบบไม่คิดว่าเราจะได้ใช้อะคือต้องบอกก่อนว่าเอิญอะเป็นคนไม่ใช้ยาดม ไม่ใช้พวกอะไรดมๆแบบนี้เลยเป็นคนไม่ชอบกลิ่นนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกมันเย็นแล้วมันแสบเอิญเป็นคนไม่ดมยาดมตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แบบไม่ชอบ แต่ว่าคือตัวเนี้ยก็คือแบบตอนอยู่เมืองไทยมันจะเป็นลมมาทุกคนคืออากาศมันร้อนมากร้อนจนเอิญแบบ จะขิดแล้วก็คือได้ตัวเนี้ยช่วยไว้ทุกคนพอเวลาแบบมึนๆวืดๆก็จะแบบ ดมเข้าไปหนึ่งทีก็จะแบบ มันดีขึ้นแหละมั้งก็คือพยายามจะบอกตัวเองเอ้ยมันดีขึ้นแหละมั้งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันช่วยนะก็เลยพกติดไว้ในกระเป๋านะคะแต่ก็คือซื้อมาจากเมืองไทยทุกคนอันนี้เอิญไปซื้อในร้านขายยาเลยนะคะอืมค่ะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นแผ่นมาสก์หน้านะคะทุกคนคืออันนี้เอิญซื้อเห็นเลยใช่ไหมว่าซื้อมาจากวัตสันเพราะสติกเกอร์วัตสันยังอยู่อยู่เลยอันนี้คือแบบมาจากวัตสันเลยนะคะก็ตัวนี้เนี่ยเอิญได้มาจากวัตสันนะคะก็ซื้อมาทั้งหมด สามแพ็คนะคะก็จะเป็นสูตรของเอิญแบบเป็นของเอิญสองสองแพ็คแล้วก็ของมาม่าแพ็คหนึ่งนะคะก็เป็นแบบ seven sheets นะคะก็กะไว้ใช้หนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยแต่เอิญคิดว่าเอิญคงไม่ได้มาสก์หน้าทุกวันแต่ว่าซื้อตุนไว้นะคะเพราะว่า sheet mask ที่นี่มันเป็นสูตรที่เอิญแบบ มันไม่ได้มี variety มี choice ให้เลือกเยอะขนาดนั้นทุกคนนึกออกไหมที่สวีเดนแบบ sheet mask มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเวลากลับไทยเนี่ยเอิญก็เลยไปแบบตุน sheet mask ไว้นะคะอืมค่ะทุกคนหมวดหมู่ต่อไปที่เอิญซื้อมานะคะก็คือพวกเครื่องเขียนนั่นเองแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานการเรียนนะคะก็อย่างแรกที่เอิญได้มาเลยเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบกล่องอย่างนี้ของมูจินะคะคือเอิญไม่รู้ว่า initial purpose เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรคือเขาเอาไว้ใส่แบบแว่นตากันนะคะแต่เอิญไม่ได้ใส่แว่นตาเอิญเอาไว้ใส่แบบพวกปากกาที่เอิญใช้ทำงานนะคะก็อันนี้เป็นปากกาที่เอิญซื้อมาจาก บี ทู เอส นะคะทุกคนก็จะเป็นสาม สามแท่งสามสีก็จะมีสีแดงนะคะสีดำแล้วก็สีน้ำเงินก็คือถ้าใครเคยใช้ Pentel จะรู้ว่ามันจะแบบอันแบบ original Pentel อ่ะมันจะเป็นแบบด้ามสีเงินเงินทึบๆใช่ปะแต่เอิญไปเดิน บี ทู เอส แล้วเอิญเห็นเจ้าตัวเนี้ยปลอกมันมาใหม่มันเป็นแบบใสแล้วเอิญรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยอ่ะเอิญแบบเอิญเป็นคนชอบเครื่องเขียนไงเอิญก็เลยแบบซื้อมานะคะทั้งหมดสามสีแล้วก็เอาไว้ซื้อไส้มาเปลี่ยนด้วยโดยเฉพาะสีน้ำเงินกับสีดำเพราะว่าเอิญเป็นคนที่ใช้ปากกาดำเยอะสุดนะคะเอิญก็เลยซื้อไส้ของสีดำมาเปลี่ยนแล้วก็สีน้ำเงินด้วยนะคะทุกคนอืมคือเอิญเป็นคนไม่ชอบใช้สมุดที่มันเป็นแบบ fix มาแล้วอะก็คือหมายความว่าพอมันใช้หมดเล่มเราก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมแต่คือเอิญไม่ชอบใช้สมุดแบบนั้นเพราะว่าเอิญรู้สึกว่ามันมี limit เอิญก็เลยชอบซื้อแบบที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้วิธีการแกะห่วงเอาแล้วก็ใส่กระดาษเติมเข้าไปนะคะเพราะว่าสมมติว่าเราใช้จนเต็มแล้วเนี่ยก็คือเราก็แค่แกะกระดาษชุดนี้ออกมาแล้วไปเย็บเป็นเล่มนะคะแล้วเราก็จะเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยเอิญชอบแบบนี้มากกว่าก็อันนี้เอิญเอาไว้จดงานที่เอิญเอ่อทำนะคะก็อันนี้เป็นแบบงานของเอิญเองอะไรเงี้ยที่เอิญทำงานนะคะก็จะมีเขียนรายละเอียดมีแปะแบบ Post-it มีอะไรอย่างงี้ไว้ด้วยนะคะก็เอาไว้ใช้สำหรับทำงานนะคะเล่มนี้อืมค่ะทุกคนถัดมาอีกหมวดหมู่หนึ่งนะคะเป็นหมวดหมู่ที่คิดว่าหลายคนอาจจะไม่ได้แบบสนใจหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็ซื้อมาก็เลยอยากจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะก็คือจะมีพัดลมค่ะตัวนี้คือถามว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะซื้อพัดลมตัวนี้ทุกคนแต่คือเนื่องจากเอิญไปเดิน outdoor นะคะแล้วรู้สึกว่ามันแบบร้อนมากคือเมืองไทยแบบทำเอิญโหดมากนะคะรอบนี้อากาศมันร้อนมากจริงๆก็คือแบบเดินจนร้องไห้อะทุกคนเอิญร้องไห้จริงแบบมันร้อนมากนะคะก็เลยแล้วแบบเดินผ่านร้านอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นเขาขายพัดลมอยู่เอิญก็เลยเหมือนแบบไม่ได้แล้วคือเอิญต้องยังไงก็ต้องซื้อแหละคือเอิญไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยโดนพัดลมมาตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นพัดลมตัวนี้ทุกคนก็คือแบบน้องแอบแรงอยู่นะ คือจริงๆอ่ะมันมีพัดลมที่มันเป็นแบบมนุษย์อวกาศด้วยที่เขาแบบฮิตๆกันอยู่ช่วงหนึ่งทุกคนนึกออกไหมแต่ว่าแบบตอนแรกก็จะเอาอันนั้นแต่ปรากฏว่าคือเปิดลองอ่ะเอาลองตัวเนี้ยกับน้องมนุษย์อวกาศอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเธอน้องมนุษย์อวกาศมันเบากว่าตัวนี้ คือ moment นั้นเอิญคิดในใจว่าอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้เราเย็นได้เร็วที่สุดและเย็นแรงที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเอิญก็เลยเอาตัวนี้มาแบบไม่ลังเลเลยนะคะทุกคนคือแต่ถามว่าอยากได้น้องอวกาศไหมคืออยากได้น้องอวกาศนะคะ แต่น้องไม่แรงก็เลยเอาเป็นตัวนี้แทนนะคะทุกคนสะใจมากอืมค่ะทุกคนจริงๆมีอีกชิ้นหนึ่งที่เอิญซื้อมาที่เป็น electronic devices นะคะ ก็ตัวนี้เป็นอะไรที่แบบจะบอกว่าเล็งมานานแล้วก็ก็ไม่ผิดนะ ก็คืออยากได้มานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสซื้อสักทีนะคะ ก็คือกลับไทยรอบนี้นะคะ ทุกคนเอิญได้ซื้อแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องโปรเจคเตอร์นั่นเอง คือเอิญยกมาอย่างนี้เลยนะทุกคน ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ตอนที่เอิญซื้อเนี่ยคือเขาแถมขาตั้งกล้องมาเอ้ยขาตั้งกล้อง ขาตั้งโปรเจคเตอร์นะคะคือเขาแถมขาตั้งโปรเจคเตอร์มาพอดี เอิญก็เลยเหมือนแบบทำไมจะไม่เอาล่ะ ซึ่งน้องก็โอเคนะ เอิญเอาไว้เปิดดูพวก Netflix ตอนกลางคืนหรือว่า YouTube อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฟังเพลงใน Spotify นะคะ คือเอิญไม่ได้ใช้งานหนักขนาดนั้น แต่ว่าเอิญก็ซื้อมาใช้งาน เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเวลาที่เอิญดูหนังแล้วเอิญดูผ่านจอโทรศัพท์มือถือเนี่ย ถือไว้นานๆนะมันเมื่อยนะทุกคน เอิญก็เลยเหมือนแบบเราต้องมีโปรเจคเตอร์แล้วแหละ มันมันไม่ได้แล้วแหละ เอิญก็เลยต้องซื้อโปรเจคเตอร์มานะคะทุกคน แล้วก็ฉายขึ้นกำแพงข้างบน เพราะว่าห้องเอิญกำแพงข้างบนมันเป็นสีขาวนะคะ เอิญก็เลยหงายน้องขึ้นแล้วก็ฉายไปข้างบนนะคะ อืม
난 내게 랄라랄랄랄랄라 노래가 되는 너, 넌 선율이 돼, 넌 리듬이 돼. 모든.